ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
สวัสดีค่ะ ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ มาชวนกัน เริ่มต้นในการทำอะไรต่างๆนานาที่เราอยากจะทำ เริ่มต้นทำสิ่งที่เราอยากจะทำ เริ่มต้นในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ บางคนบอกโอ้โหการจะเริ่มต้นเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นให้มันถูกที่ถูกทางหน่อยนะ ให้มันมีเทศกาลหน่อยนะ อย่างเช่นปีใหม่อะไรอย่างนี้ หรือเริ่มต้นในวันสำคัญของเราวันเกิดตัวเอง วันเกิดคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือยังไงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเลือก ไม่ต้องเลือกหรอกค่ะ ไม่ต้องเลือกหรอก เอาจริงนะ คือการเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นได้เสมอ เริ่มต้นได้ตลอดเวลา ไม่จำกัดเวลาด้วย ไม่จำกัดเลยค่ะ อยากจะเริ่มตอนไหนก็เริ่มอยู่ที่เราตกลงปลงใจดีแล้ว มั่นใจดีแล้ว พอใจดีแล้ว นี่ตรงนี้แหละค่ะ เป็นความสำคัญ คือความพอใจ คือคนเราถ้ามีความพอใจแล้วมันจะลงมือเริ่มต้นตอนไหนก็ได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าไม่พอใจแล้วมันไม่ได้ มันต้องตรวจก่อน ตรวจสภาพเราก่อนนะคะว่าเราพอใจกับสิ่งที่เราอยากจะทำนี้ไหม เราพอใจที่จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เราพอใจที่จะก้าวไปสู่ก้าวแรกหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่ต้องถามตัวเอง ถ้าหากว่าเราพร้อมนะคะ เราพร้อมทุกอย่าง แต่เราไม่พอใจ มันได้ยังไงเนี่ย มันยังไม่พอใจแต่พร้อมอ่ะ หมายถึงว่าเอาเกิดมา ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อทุกอย่างเลย มีทุกอย่างใส่พานมาให้เลย <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ แต่เราไม่พอใจอ่ะ เราพอใจกับการอยู่ของเราแบบนี้ จะให้เราไปสู้อะไร จะให้เราไปทำอะไรเพื่อใคร เราไม่เอาอ่ะ อยู่อย่างนี้เราก็สบายแล้ว เหมือนกับครอบครัวที่มีอะไร กับครอบครัวที่ไม่มีอะไร ครอบครัวที่มีพร้อมทุกอย่างทุกประการ กับครอบครัวที่ไม่พร้อมมันขาดโน่นมันตกนี่มันพร่องนั่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันต่างกันอยู่แล้ว แต่พอใจอ่ะ ในขณะที่คนที่เกิดมา พร้อมกับสิ่งที่มันเอื้อประโยชน์ทุกอย่าง กับคนที่เกิดมาแล้วมาพร้อมกับ ขาดทุนน่ะ ความขาดทุนน่ะ เริ่มจากศูนย์นี่ยังดูดีนะ เริ่มจากไม่มีอะไร เริ่มจากติดลบเนี่ยมันโอ้โห มันต้องสู้อะค่ะ ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ความพอใจ คนที่มีอะไรไม่พร้อม แต่เขาพอใจที่จะทำ พอใจที่จะเดินไปข้างหน้า พอใจที่จะทำให้สำเร็จ มีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า สิ่งเนี้ยมันพาเขาไปได้ อะไรที่เริ่มต้นมันต้องมีความพอใจก่อน ทุกอย่างความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม มันต้องมีความพอใจก่อน มีความพอใจที่จะทำต่อ คนที่สำเร็จในเรื่องของโลกนั่นก็หมายถึงการที่เขามีกินมีใช้การที่เขาสามารถที่จะดูแลคนอื่นได้หรืออะไรก็ตามแต่ที่มุ่งหวังเอาไว้มันต้องพอใจก่อน ทำขั้นนี้แล้วพอใจละต่อไปขั้นที่2ต่อไปขั้นที่3อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันต้องมีความพอใจส่วนทางธรรมก็เหมือนกัน ต้องพอจะการที่จะเราจะลงมือวิปัสสนาได้เนี่ยมันต้องมีสมาธิที่เข้มแข็งแข็งแรงมั่นคงก่อนถ้าเราได้สมาธิแล้วโอ้เราพอใจที่จะทำต่อถ้ายังไม่ได้สมาธิทำยังไงก็ไม่ได้ มันกวนมันมีเรื่องกวนไปหมดมันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยเราไม่ได้ เราก็ไม่พอใจ เรายังไม่พอใจในสิ่งที่เราจะทำแต่เมื่อเราลงมือทำแล้วมันพอใจอะเพราะว่ามันได้อะ ทำสมาธิได้สมาธิเนี่ยนะคะมันพอใจมันเห็นความก้าวหน้ามันเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวบ่งบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามความสำเร็จทุกเรื่องมันมาจากความพอใจ เราตรวจสอบความพอใจของเราได้แล้วคนอื่นรอบข้างอย่า ใช่ไหมคะคนอื่นรอบข้างเขาพอใจในสิ่งที่พ่อแม่ป้อนให้หรือเปล่าหรือว่าสภาพแวดล้อมป้อนให้หรือเปล่ามีพร้อมเขาพอใจหรือเปล่าอันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆ ถ้าไม่มีความพอใจแล้วไปไม่ถึงความสำเร็จแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม วันนี้แบ่งปันเท่านี้นะคะเรากลับมาใหม่ค่ะวันพรุ่งนี้พบกันที่นี่เหมือนเดิม FM91 Trafficpro ตื่นมาให้กับไจตนย์และพบกันสวัสดีค่ะ